สวัสดีครับชาวธนูครับ ผมจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มจากช่อง YouTube นัทแอสโตรนะครับแล้วก็ช่องณัฐการนำโชคนะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาดูดวงชาวธนู 2565 จะเป็นยังไงนะครับชาวธนูคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนู หรือเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปีก็ดูประกอบกันได้นะครับ ก่อนอื่นดูดาวใหญ่นะครับ ดาวมฤตยูอยู่ปุตตะมา6 ปีกว่าเกือบจะ 7 ปีแล้วนะครับถึง วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เนี่ยนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ดาวมฤตยูสัมพันธ์ดีกับชาวธนูก็อาจจะมีความคิด พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงเก่งนะครับ มีแนวความคิดใหม่ๆนะถ้ามีลูกลูกก็จะเก่งฉลาดนะครับ แต่ถ้ามฤตยูเป็นดาวอาเพศนะครับ ก็ถ้าอยู่เรือนอริมรณะวินาศก็จะมีผลเสียเหมือนกันนะครับ อาจจะทำให้ลูก เกิดอาเพศบางคนก็เจ็บป่วยหรือสูญเสียนะครับรวมทั้งคนรักด้วยนะครับ รวมทั้งลูกหลานบริวารนะครับ พอถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูจรเข้าอรินะครับ ดาวบาปเคราะห์จรเข้าอริก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไปทำลายปัญหาอุปสรรคให้หมดไปนะครับยกเว้น ดาวมฤตยูเดิมอยู่เรือนที่ดีนะครับเช่นอยู่เรือนการงานอยู่เรือนการเงินก็อาจจะทำให้การงานการเงิน หาเหนื่อยหน่อยนะครับเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับ แต่ถ้าอยู่เรือนที่เสียอยู่เรือนอริมรณะวินาศกลับเป็นผลดีนะครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นปัญหาอุปสรรคจะหมดไปนะครับ พอวันที่ 1 ธันวาคมถึงต้นเดือนมีนาคม 2566 นะครับดาวมฤตยูก็จรเข้าปุตตะอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะโคจรวิปริตกลับไปกลับมานะครับปีนี้ดวงดาววิปริตกันเยอะนะครับ แต่ยังดีที่ดาวพฤหัสไม่โคจรวิปริตนะครับดาวประจำตัวชาวธนู ดาวเสาร์นะครับเจ้าเรือนกระดุมพระจรเข้าเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรนะครับถ้าไม่ดูพื้นดวงเดิมเนี่ยก็ถือว่าดีทีเดียวการเงินมั่นคงมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับหรือเงินก้อนใหญ่นะฐานะการเงินมั่นคงมากขึ้นนะครับ แต่ถ้า ใครมีดาวพฤหัส ดาวเสาร์เดิมเนี่ยเป็นดาวที่เสียเนี่ยนะครับ อยู่อริมรณะวินาศหรือจรเป็นกาลีก็อาจจะทำให้ชาวธนูท่านนั้นนะครับ อาจจะเหนื่อยเรื่องการเงินอยู่นะครับยังมีปัญหาอยู่หรือใครมีดาวตั้งรับของดาวเสาร์มีดาวคู่ศัตรูอย่างเช่นดาวจันทร์หรือดาว ศุกร์เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เหนื่อยเครียดเรื่องการเงินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมของใครเป็นดาวที่ดีเป็นเกษตรมหาอุดมาจากราชาโชคจรเป็นสีนี่โชคดีแน่นอนการเงินดีมีความมั่นคงมากขึ้นมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น การดูดวงทุกราศีนะครับมีทั้งด้านดีและด้านเสียนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงเดิมดีหรือไม่ดีและจรมาสัมพันธ์ดีกับลัคนาหรือไม่นะครับ ถ้าจรมาดีนี่ดีแน่นอนนะครับ ดาวราหูเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าอรินะครับตั้งแต่กันยา 2563 จนถึง 30 มีนาคม 2565 เนี่ยนะครับ ในช่วงนั้นก็อาจจะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือสูญเสียหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะครับ การติดต่อวิ่งเต้นก็จะเหนื่อยหน่อยนะ พอเข้าวันที่ 30 มีนาคมไปแล้ว ดาวราหูจรเข้าเรือนปุตตะเนี่ยนะครับสหัชชะเข้าปุตตะก็ถือว่า ดวงดาวสัมพันธ์ดี นะตรีโกณถึงลัคนาของชาว ธนูเนี่ยนะครับก็ทำให้ มีความฉลาด นะกล้าหาญนะครับดาวราหู แต่ ค่อนข้างจะสัมพันธ์ดีนะครับลูกน้องลูกหลานบริวารก็กลับมาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ เพื่อนฝูงที่เคยมีปัญหากันก็อาจจะกลับมาดีกันหรือคนรักที่ เคยมีปัญหากันไปก็กลับมารักกันใหม่นะครับ บางคนได้พบรักใหม่เหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลัคนาและเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะครับจรเข้าสหัชชะตั้งแต่พฤศจิกายน 2564 จนถึง 8 เมษายน 2565 เนี่ยนะครับดาวพฤหัสยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับการติดต่อวิ่งเต้นธุรกิจต่างๆยังประสบความสำเร็จดีนะครับ หลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนพันธุได้ปทุมเกณฑ์นะครับนอกจากได้ปทุมเกณฑ์แล้วยังได้ ดวงนรอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับทำให้ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นทุกด้านนะครับ มีโอกาสได้บ้านได้รถหรือที่ดินนะครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับดูจากภาพดาวใหญ่แล้วถือว่า ดวงของชาวธนูนี่ ดวงดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อไปไปดู เรื่องการเรียนหรือการงานนะครับวัยเรียน ในช่วงที่ผ่านมาการเรียนของชาวธนูนะครับวัยนักเรียนนักศึกษาก็ยังตั้งหน้าตั้งตาสนใจเรียนนะครับการเรียนยังดีต่อเนื่องนะครับ หลังวันที่ 8 เมษายนไปแล้วการเรียนจะยิ่งดีมากขึ้นนะครับมีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรในการเรียนการศึกษามากขึ้น นะ ใครที่จะเรียนต่อหรือสอบเข้าทำงานสอบเข้ารับราชการก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ดูชาวธนูวัยทำงานนะครับ ชาวธนูจะพัฒนาการงานให้ก้าวหน้าและมีความมั่นคงขยายตัวได้มากขึ้นนะครับ ดีขึ้นต่อเนื่องจากปี 2564 นะครับยิ่งหลังจาก 8 เมษายน 2565 ไปแล้ว ก็ยิ่งจะมีงานที่เติบโตอย่างมั่นคงนะครับเพราะดาวพฤหัสจรเข้าเรือนพันธุ ได้มาตรฐานเป็นดาวเกษตรและปฐมเกณฑ์นะครับ โดดเด่นมากทีเดียวนะครับได้เกณฑ์ถึง 2 เกณฑ์นะครับ คนที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างมีเสน่ห์เป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายเจ้านายรักใคร่และให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ บางคนจะได้รับโอกาสให้เพิ่มเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งสูงมากขึ้นนะครับ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายหรือเป็นตัวแทนนายหน้าสามารถขยับขยายธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ อัตราการเติบโตของธุรกิจจะดีขึ้นนะครับ ยิ่งใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องขายบ้านรถยนต์ที่ดินนะครับ ขยับขยายได้ดีทีเดียวนะครับหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการศึกษานะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์ ชาวธนูจะมีงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าการงานดีตลอดปี 2565 เลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยัง มีบางช่วงนะครับ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงการงาน ดาวการงานจรเสียหรือไปสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์นะครับ หรือดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะครับ ดาวการงานของชาวธนูก็คือดาวพุธนะครับ เป็นช่วงที่มีปัญหาก็คือช่วงดาวพุธพักองศานะครับปกติดาวพุธจะพักทุกปีปีละ 4 ครั้งนะครับ ช่วงที่มีปัญหาบ้างนะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับก็คือ 4 เมษายนถึง 7 มิถุนายนนะครับ 2565 เนี่ยดาวพุธจรเข้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับจรทับดาวราหูคู่ศัตรูนะครับ ดาวเจ้าเรือนกัมมะทับราหูคู่ศัตรูนะครับในเรือนปุตตะ ระวังลูกน้องลูกหลานบริวารทำให้เอกสารผิดพลาดเสียหายจนเกิดปัญหาตามมานะครับ ผู้ที่ทำโครงการใหม่ๆต้องเตรียมเอกสารให้ดีนะครับไม่ว่าจะยื่นกู้ธนาคาร หรือเอกสารในการเซ็นสัญญาต่างๆต้องรอบคอบนะครับไม่งั้นจะทำให้เกิดความผิดพลาดเสียหายตามมานะครับ จนอาจทำให้เกิดคดีความขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับถ้าดาวพุธกับดาวราหูใครจรมาเป็นกาลีนะ ผู้ที่นำเสนองานโครงการใหม่ๆต้องละเอียดรอบคอบนะครับวันที่ 7 มิถุนายนถึง 26 มิถุนายน 2565 ดาวการเงินจรเข้าเรือนอริช่วงนี้การเงินอาจจะหายากหน่อยการงานนะครับโทษทีฮะ การงานอาจจะเหนื่อยเจอปัญหาเจออุปสรรคนะ มีปัญหาแก้ไขนะครับ มีศัตรูคู่แข่ง ระวังการขัดแย้งกับคู่ค้าหุ้นส่วนด้วยนะครับเพราะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะครับ และเจ้าเรือนกัมมะ 12 กรกฎาคมถึง 28 กรกฎาคม ดาวการงานจรเข้ามรณะนะครับดาวพุธจรเข้ามรณะธุรกิจการงานอาจจะเสียหายนะครับ หรือมีงานมีปัญหาให้แก้ไขนะครับ 9 พฤศจิกายนถึง 27 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับช่วงนี้ ดาวพุธดาวการงานจรเข้าเรือนวินาศนะครับระวังความเสียหายเกิดจากความประมาทบางคนก็อาจจะเกิดเอกสารผิดพลาดเสียหายหรือสูญหายนะครับ แต่ก็มีช่วงงานที่ดีที่สุดก็คือตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนถึง 12 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ดาวการเงินเป็นเกษตรในเรือนปัตตนิ จะได้ลูกค้าหรือคู่ค้าหุ้นส่วนที่มั่นคงนะครับ บางคนจะได้ลูกค้ารายใหญ่ในช่วงนี้นะครับ ขอให้สู้ลุยนะครับเพราะเป็นจังหวะดวงการงานที่โดดเด่นมากนะครับปัญหาที่จะเข้ามาก็แค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกราศีนะครับการงานก็มีปัญหากันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าโดยภาพรวมของโลกและภาพรวมของประเทศเนี่ย เจอปัญหาโควิดกระทบกับปัญหาธุรกิจปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ก็ทำให้กระทบกับการงานของทุกสาขาอาชีพนะครับทุกราศีเพราะฉะนั้นขอให้อดทนต่อสู้นะครับ28 กรกฎาคมนะครับถึง 20 สิงหาคมดาวการงาน เป็นมหาจักรและราชาโชคนะครับ ช่วงนี้ชาวธนูจะสามารถขยับขยายการงานได้ดีขึ้นนะครับได้ลูกค้ามากขึ้น ได้ลูกค้ามาแบบง่ายๆแบบราชาโชคนะครับ บางคนได้งานมาแบบฟุกๆไม่คาดว่าจะได้ก็ได้นะครับในช่วงนี้ 20 สิงหาคมถึง 23 ตุลาคมนะครับดาวการงานได้มาตรฐานเป็นเกษตรและมหาอุดโอ้โหโดดเด่นที่สุดในรอบปีทีเดียวนะครับการงานจะ มั่นคงสูงที่สุดในรอบปีนะครับการงานจะดีที่สุดทีเดียวนะครับจะมีบางคนได้งานโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนดาวการงานจรเข้าเรือนลาภะครับโชคดีมากนะครับจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จสู้แล้วรวยสู้แล้วชนะนะครับประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอนครับ ชาวธนูแม้ว่าจะมีการงานเนี่ยบางช่วงก็มีปัญหาบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มากนะครับเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าและมั่นคงยั่งยืนยาวนานนะครับ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดเรื่องการงานก็ว่าได้นะครับ เพราะดาวพฤหัสเล็งเรือนการงานนะ และดาวพฤหัสปีนี้จรดีนะครับ ในมาตรฐานถึงเป็นเกษตรและได้ปฐมเกณฑ์ของชาวธนูนะครับ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถนะครับต้องสู้จึงจะชนะนะครับ ถือว่าเป็นปีที่การงานโดดเด่นนะครับ คนที่รับราชการหรือเป็นลูกจ้างก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มาดูด้านการเงินนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวการเงินของชาวธนูนะครับจรเป็นเกษตรช่วยชาวธนูมีฐานะการเงินดีมีความมั่นคงแน่นอนนะครับ บางคนก็ได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่ มีฐานะมั่นคงและมั่งคั่งยั่งยืนนะครับเพราะเป็นดาวใหญ่นะ บางคน ได้หลักทรัพย์ได้มรดกก็มีนะครับมีเงินไปซื้อรถซื้อบ้านหรือที่ดินนะครับ บางคนมีเงินไปลงทุนในหุ้นหรือลงทุนในธุรกิจ หรือสามารถนำเงินไปขยับขยายงานขยายสาขานะครับ ช่วยให้ขยับการงานขยับขยายได้มากขึ้นนะครับ เพิ่มยอดขาย ช่วยมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับ ยกเว้นนะครับนะทุกอย่างก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีไปหมดนะครับขึ้นอยู่กับดวงดาวในพื้นดวงด้วยนะครับ ยกเว้นใดใครที่มีดาวเสาร์เดิมเสียเนี่ยนะครับเป็นดาวลอยอยู่เรือนอริมรณะวินาศในพื้นดวงเดิมนะครับ และดาวเสาร์จรมาเป็นกาลีนะครับจะทำให้การเงิน ยังมีปัญหาตึงเครียดอยู่นะครับ อาจบางคนยังฝืดเคืองอยู่นะครับ หาเงินยาก รายได้ก็ไม่ค่อยสมดุลกับรายจ่ายนะครับ ช่วงที่การเงินมีปัญหาหนักใจ ทำให้วิตกกังวลก็คือช่วงที่ดาวศุกร์จรทับดาวเสาร์ในเรือนการเงินนะครับ หรือช่วง แถมมีพักองศาด้วยนะครับปีนี้ดาวศุกร์พักองศาด้วยดาวการ ทับพักองศาอยู่ที่เรือนการเงินนะครับดาวศุกร์พักองศาตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ นอกจาก การเงินทั้งเงินทั้งงานนะครับดาวพุธก็พักองศา 5 ถึง 24 มกราคม 2565 เนี่ยนะครับ ตอนนี้มาทับกันอยู่ที่เรือนการเงินนะครับ ศุกร์กับเสาร์เสี้ยนศัตรูนะครับเป็นดาวคู่ศัตรูกันก็ทำให้การเงินอาจจะ บางคนอาจจะทำให้การเงินฝืดหรือช็อตได้เหมือนกันในช่วงนี้นะครับ บางคนการเงินก็ยังดีอยู่แต่ก็ทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลเรื่องเงินนะครับ ดาวพักองศาแล้วเดินกลับไปกลับมาข้ามราศีนะครับเข้ามังกรไป นะตั้งแต่ ดาวพระศุกร์เข้าไปตั้งแต่วันที่3ธันวาคม2564นะครับแล้วกลับมาที่ราศีธนูนะครับช่วงเข้ามาราศีธนูมาทับชาวธนูก็ถือว่าโชคดีนะครับดาวศุกร์เป็น ดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่19ธันวาคม19มกราคมนะครับจนถึงวันที่22กุมภาพันธ์ช่วงนี้การเงินก็ยังโอเคนะครับนะความตึงเครียดด้านการเงินก็จะหมดไปนะครับ แต่หลังจาก22กุมภาพันธ์ถึง วันที่1เมษายนเนี่ยนะครับดาวศุกร์จรมาทับดาวเสาร์อีกรอบหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็อาจจะทำให้การเงินตึงเครียดนะครับมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องการเงินอยู่นะครับ หลังจากวันที่1เมษายนไปแล้วการเงินฉลุยนะครับแฮปปี้นะ และช่วงที่ ดาวการเงินมีปัญหาก็แค่ระยะสั้นๆนะครับหลังวันที่1เมษายน 2565 แล้ว การเงินทุกอย่างจะดีมากนะครับ โดยเฉพาะมีบางช่วงที่ดาวลาภะเป็นมหาอุดทับลัคนานะครับ ของชาว โทษทีครับ ดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรทับลัคนาเจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับก็ยังถือว่ายังการเงินก็ยังดีอยู่นะครับ มาดูด้านความรักคู่ครองนะครับ ความรักชาวธนูจะคึกคักมีชีวิตชีวามากเป็นพิเศษนะครับ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อเพศตรงข้ามนะครับ คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักกับเพื่อนรุ่นน้องหรือไปหลงรักเด็กนะครับระวังถูกหลอกให้รักถูกทักเป็นมือที่3ก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากดาวราหูจรก็เรือนปุตตะเนี่ยนะครับเวลารักใครก็รักแบบลุ่มหลงนะครับความรักทำให้คนตาบอดนะ บางคนรักจนหลงใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่า บางทีเขาอาจจะมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับ ไปหลงรักคนมีคู่เดี๋ยวจะทุกข์ใจนะครับเดี๋ยวมีปัญหาตามมา ผู้ที่แต่งงานแล้วนะครับจะมีเสน่ห์เนื้อหอมเป็นพิเศษเป็นช่วงที่ มีเสน่ห์ติดตาตรึงใจเพศตรงข้ามนะครับ เพราะดวงได้ประทุมเกณฑ์พระรหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเนื้อหอมมากเกินไปก็เป็นภัยกับตัวเองเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายถ้าใครมีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ยิ่งถ้าใครมีดาวราหู จรทับดาวพุธที่เป็นกาลีหรือดาวราหูเป็นกาลีจรทับดาวพุธเดิมเนี่ยนะครับที่ราศีเมษเนี่ยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษ จะมีคดีความพรากผู้เยาว์ได้นะครับ พุธกับราหูเป็นดาวคู่ศัตรูและเป็นคู่คดีความด้วยนะครับ โดยเฉพาะ ใครที่มีดาว พุธเป็นดาวตั้งรับดาวราหูนะครับคือผู้ที่เกิดวันอังคารนะผู้ที่เกิดวันอังคารดาวพุธเป็นกาลีในพื้นดวงเนี่ยนะครับ ต้องที่ราศีเมษนี่ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าหมอนัดไม่เตือนนะ มาดูด้านอุบัติเหตุและสุขภาพ สุขภาพโดยรวมก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ ใคร ที่เจ็บป่วยสุขภาพก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 9 เมษายน 2565 เป็นต้นไปแล้วนะครับ ชาวธนู ดาวประจำตัวชาวธนูจะเป็น ได้มาตรฐานเป็นดาวเกษตรนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะที่เจ็บป่วยสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันในช่วงที่ดาวอังคาร ทับลัคนานะครับ ยิ่งดาวอังคารของใครเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศจรทับลัคนาในช่วง 16 มกราคม ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ถ้าดาว อังคารทับลัคนาในช่วงนี้ต้องระวังนะครับต้องไม่ประมาทมีเกณฑ์อุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดได้นะครับ มาดูด้านโชคลาภนะครับ ดวงได้ปทุมเกณฑ์และนรอุดมเกณฑ์ก็ถือว่า โชคดีนะครับ นอกจากนี้มฤตยูกับ ดาวราหูเล็งเรือนลาภะนะครับก็มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ขอให้เน้นจากโชคลาภจากการทำงานมากกว่านะครับ ดวงมั่นคงมากขึ้นรายได้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวธนูนะครับ ขอบคุณชาวธนูและทุกราศีที่เข้ามารับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัดแอสโตรและช่องณัฐการนำโชคให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มทางสถานีวิทยุ FM 97 นะครับ ทุกวันจันทร์ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ วันนี้ วัน อาทิตย์นี้พิเศษนะครับมีวันพุธนะครับมีวันอังคารกับวันพุธด้วยนะครับ มีเพิ่มเข้ามานะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับ 022763633 นะครับโทรเข้าไปในรายการดูดวงสดได้เลยนะครับในรายการทุบโต๊ะโหรนะครับ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ เบอร์โทร 022763633 นะครับหรือ การดูดวง อะไรที่ว่าดีก็อย่าประมาทนะครับอะไรที่ว่าไม่ดีก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการดูดวงแบบภาพรวมเนี่ยบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการดูดวงที่ถูกต้องแม่นยำก็ต้องรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด รู้ดาวในดวงกำเนิดและดาวจรมากระทบกันนะครับ ก็ทำให้ดูดวงแม่นมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้ใครจะดูดวงยังมีโปรโมชั่นนะครับปีใหม่ สู้โควิดไปด้วยกันนะครับทักเข้ามาได้ที่เบอร์ 0846472929 นะครับ 0846472929 หรือเข้าไปที่ Line Official นะครับ @natastro นะครับขึ้นต้นด้วย @ แล้วตามด้วย natastro natastro นะครับ ขึ้นต้นด้วย @ ตามด้วย natastro นะครับ natastro นะครับหรือใครต้องการจะเรียนโหราศาสตร์นะครับ นะเรียนทางออนไลน์นะ 2,999 นะครับเรียน 1 เดือนเต็มๆนะครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ถือว่าใครต้องการดูดวงเป็น guideline ของชีวิตนะครับเพราะ เหมือนมีแผนที่ชีวิตนะครับ ขับรถไปทางไหนถ้าเราไม่มี Google Map ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ การดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตวางแผนธุรกิจนะครับว่าช่วงไหนที่ควรจะลุยช่วงไหนที่คุณจะชะลอตัวนะครับ ขอบคุณทุกราศีนะครับขอบคุณที่เข้ามาฟังและช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดปี 2565 ครับสวัสดีครับ